ทำไมแนนโนไม่มีวัน ก็เพราะว่าแนนโนเนี่ยเป็นลูกสาวของซาตานนะครับ มาดูข้อมูลที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ นี่นะครับคือชื่อจริงของแนนโนนะครับ ชื่อนางสาวมาราอมราตยากุล มาราแปลว่ามารนะครับหรือว่าปีศาจครับ ส่วนอมราตยากุลเนี่ยแปลว่าการเป็นอมตะครับ เมื่อเอามารวมกันแล้วเนี่ยจึงหมายความว่านางมารที่เป็นอมตะไม่มีวันตายครับ ซึ่งนามสกุลของแนนโนเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับนามสกุลของคิตตี้ชิชาอมาตยากุลนะครับก็คือคนที่แสดงเป็นแนนโนนั่นแหละ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือตัวเลข 666 ตรงนี้นะครับคือตัวเลขของซาตาน ส่วนรางวัลที่ชนะเลิศตรงนี้นะครับคือรางวัลบทความควอนตัมฟิสิกส์ในพระพุทธศาสนาครับ อันนี้เนี่ยไม่ใช่รางวัลที่ตั้งมาแบบตลกๆนะครับแต่ว่ามีความหมายแอบแฝงไว้ด้วย คือแนนโนเนี่ยมีความอัจฉริยะทางด้านฟิสิกส์มากๆนะครับคือเก่งด้านนี้มากๆ ซึ่งเรื่องฟิสิกส์เนี่ยก็คือเรื่องของแรงการกระทำครับ เมื่อนำโยงเข้ากับเรื่องพุทธศาสนานะครับก็จะเหมือนกับแรงของผลกรรม ที่เกิดใครทำกรรมใดก็จะต้องได้รับกรรมนั้นครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะ